<God> ตรวจพบได้ยังไงว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมมันมีอยู่ครั้งหนึ่งผมนอนนอนแล้วมันปวดปวดเหมือนปวด,ปวด,ปวดเปิดแสบปวดร้อนอ่ะข้าง zych, ข้างเดียวข,ข้างใจฮะก็เอาไอา้อพวกบาลมนะร้ะละลอนมาขาหลังจากนั้นก็เริ่มสังเกตตัวเองว่าไอ้เวลาขึ้นบ้านชั้นสองไอ้ขาขึ้นนี่ไม่เท่าไหร่แต่เวลาขาลงนี่รู้สึก มันมันแป okay. ๊บแป๊ะไปนะฮะข้างเดียวข้างเดียวฮะแล้วก็เป็นที่หัวเข่าด้วยหัวเข่าเริ่มสังเกตลองสะบัดขาดูมันดังกรักกกกก็สังเกตหลายๆอย่างอย่างเช่นลงบันไดจากชั้นบนหรือเวลาเดินไปเจอเนี่ยอย่างเนี้ยก้าวไปในที่ต่ําเนี่ยมันจะรู้สึกเสียวขึ้นมาทันทีคือครั้งแรกเนี่ยผมมาที่นี่นะฮะมาฟังท่านอาจารย์เนี่ยท่านบรรยายครั้งนั้นจําได้ว่ามีท่านผู้หญิงคนหนึ่งอะนะ ที่เอาฟิล์มเอ็กซเรย์ ray, เกี่ยวกับเรื่องข้อเข่าเนี้ยขึ้นมาด้วยก็เริ่มสนใจตั้งแต่วันนั้นเอ,อก็ค,คล้ายๆไงฟังแล้วเอ๊ะอ,อาการคล้ายเราเลยไปทานดูอืก็ก็เริ่มทานวั้สึจกจอเดือนพิจิกาทุกวันนี้เดินเหินได้ได้ครับตอนนีไ้ได้ดีมากคล่องแค้วเลยนะครับเอาล่ะขอบคุณมากครับคุณประดิษฐ์ครับ,บค,ครับ